ไม่ไข่เต็มทีที่อันนี้พอนี่
ไอ้นี้มันยังไม่เต็มทีไอ้นี่เพิ่งฉีดไป15 วัน
เออ
ครับ
นี่มันเรา
ตอนนี้ครับ
สังเกตจากภายนอกว่าคือมันยังไม่เต็มทีที่อะ
ใช่
เออ
นี่ตอนนี้ในส่วนของแต่ว่าฉีดผ่านไป15 วันแล้ว ครับ
อืม
เนื้อมันเบิ่งมั้งครับ
เออหวานเกิน นี่ขนาดไม่เต็มทีที่นี่ก็มัน
ครับ
รู้สึกว่ามันหวานกันนะความฝาดมันมีแต่ไม่มาก
รู้สึกว่า ถึงถ้าว่าเรามองเนื้อ
ลองระวังหีบมัน
อ่ะพี่ย่อมลองแกะ นี่ในถ้วยนี่คือจะไม่ผ่านการฉีดเฟอร์โต้ที่
เนื้อมันกับเพิ่มมันใช่ป่ะในความรู้สึก
ลอง
เพิ่มอ่ะ
บอกกับมันมีน้ำเลี้ยงมันมากว่าที่เราไม่ฉีดนั่นมา
ครับลองเลยว่าการแกะเปลือกออกจากเนื้อ และที่นี่ก็
สังเกตเนื้อมั้ง
สังเกตเนื้อว่า
เนี่ย
ปริมาณเนื้อ มันเพิ่มมั่ง ครับ
อ่ะ จ้า
อ่ะ ครับต้องลองเปรียบเทียบดู
เอาชิมเลยปะพ่น
อ่ะ ให้พ่อลองแลแบบนี้
เอาปะอันนี้ที่ไม่ชีดที่เด็กเดียว
อันนี้จะไม่ชิด ลองประเมินเนื้อความหนา
ดูมั้งปะ
อันนี้เนื้อจะบางกว่า
เนื้อจะบางว่าใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้ฉีดเฟอร์โต้นี่ใจเฟอร์โต้แค่15 วันเอง
อันนี้บอกหายว่าได้วันนี้ เนาะ
ครับ ซึ่งตอนนี้รสชาติมันเป็น
เนื้องามไหม
มันเมื่อมันรุนกันมาแต่ว่านี่ก็หวานนะ
หวานไหม
เออ แต่ว่าไม่รู้มันออกคราวเดียวกันไหมหรอ แต่ว่า
แต่ตอนนี้ที่ว่าแค่ที่ว่าวันผ่านมันไปก็คือที่เห็นชัดคือหนึ่งเปลือก
เปลือก
สองเนื้อ
เนี่ย
ความหนาของเนื้อ
มันความหนาว
ครับ
มันจะพิษกันนะถึงว่าไม่มากไปเล็กน้อย
เออมันต้อง
แต่ว่าก็คือถ้าเราสามารถแยกแยะได้ว่าใช่กับไม่ใช่
ดู ก่อนที่ปอกได้รู้เลยใช่ไหม
ระหว่างใช่กับไม่ใช่ก็เห็นความแตกต่างกันที่นี่
เอานี่ครับ
ครับ
นี่กลองหรือนี่ถาดด้วยเนี่ย
ชุดไทยชีดเฟอร์โต้แล้วถึงตอนนี้ upline มาเยี่ยม downline เลยตัด Sin Chai ซื้อกาแฟไปแล้วลังหนึ่งครับนี่
<laughs>